ค่ะก็จะบนนี้ตัวหมูตัวหนึ่งหมูตัวใหญ่นะ <laughs> บนลูกก็เลยรอด
บนนี่อ่ะ
ค่ะ
บนนี่
อันนี้จะคุ้มครอง
ลูกชายคนติดยาไม่ได้นาน ขอให้ได้
ก็ไม่มีพ่อตั้งนานแล้วเนาะพ่อเสียไปกี่ปีละ จาก 20 30 กว่าปีละ20กว่าปี
20กว่าปีแล้ว มีโอ ลูก เดี๋ยวนี้ลูกบอสามคนลูกสองคนหนึ่งกับแม่
ลูกทั้งหมด8 คนแต่ลูกสาวแต่งงานแล้วก็ลูกสาวออกไปอยู่กับ
ลูกสองนี่เหลือคนนี้ยังไม่ได้แต่งงาน
สามี
กับลูกเบาสองคน ลูกเบา
อันนี้คือเขาจะมีเขาปัดตัวนี้คือถ้าบ้านไหนไปถึงแล้วเขามีปัดตัวนี้ใหม่ๆก็คือเขาจะอยู่กัน3 วัน
ยังไม่ได้แล้วแต่ว่าไม่ได้ไปโอนมา ที่ว่าลูกไปค่ะ
มาแล้วเขาได้ประกอบพิธีหรือว่า ได้อย่างในความเชื่อของชนเผ่าครับ
จันว่า
ก็บนว่าแต่ก็ปัวไม่ปัวฝีหญิงปัวจะถกเลยเนี่ย
ผีอยู่ ทาวิธี
บน
ทำพิธีบนฟ้าเนาะ
บน บนผีบ้า
บนพ่อ
ผีฟ้า
คนม้งนี่เขาจะมีผีบ้านผีเรือนเนาะก็บนผีบ้านผีเรือนแล้วก็บนพ่อเขาเนี่ยเนาะ ก็บน
ไอ้ผีดาสิกาอีตุ่มบวงไปเลยผีดานตู้อีตุ่ม
ผีในบ้านนี่คือบนหมูตัว
ต้นเลยคือเราได้ประกอบพิธีกรรมอะไรไหมฮะ
ปัวเต้าฝีหญิงเนี่ยจากนั้นหนู
ผีก็แต่ผีเนาะใครจะเต้าเป้ามาเป้าแต่ที
เวลาพูดนี่เขาก็ฟังออกแต่ว่าคือพูดไม่ได้ พูดเป็นภาษาไทยไม่ได้เนาะก็
ผีดาเขาจะอีตุ่มบัวผีดานตู้อีตุ่มบัว
ก็ บน ในบ้าน ผีในบ้านก็คือเขาคนม้งเขาจะมี ผีบ้านผีเรือนเขาจะมีเป็น ชนเผ่าของชนเผ่าม้งเนาะค่ะ ก็บนไว้บนหมูตัวหนึ่งหมูตัวใหญ่ด้วยนะคะ
บนหมูตัวใหญ่เลย
ค่ะบนหมูตัวใหญ่
หมูดำหมูขาว
หมูดำค่ะ
หมูดำ
ค่ะส่วนมากคนม้งเขาจะไม่ใช้หมูขาวนะเขาจะใช้หมูดำ
ลูกเราได้ไปทำงานที่นู่นนี่คือเดือนตั้งแต่
คือ ลูก
ไม่รู้สิพี่จ๊ะ
ไอ้รุ่นเรียนเดี๋ยวไอ้รุ่นเรียนเนาะ都只做饭เนาะแต่是
ได้ 50,000
50,000
ค่ะ
แล้วเราไปทำงานตั้งแต่ตอนไหนฮะ เดือน
ดูถอยรุ่นเป้เป้ลินตู้ไป
ไหน
ไปตอน มีนา
มีนาที่ผ่านมานะ
ค่ะมีนาเดือนค่ะมีนา
คือยังไม่ถึงปีเลย
ปี
ไม่ถึงปีเลย
ยังเลยค่ะเพิ่งไป
อืม
กู้เงินส่วนตัวหรือว่ากู้เงินไป
กู้เงินไปเงินส่วนตัวเลยมีเลย
กู้เงินเท่านั้นเลยค่ะไม่มีเงินส่วนตัวสักบาท
เออกู้ไปเท่าไหร่
กู้ไป100,000จ้า
กู้ไป100,000
จ้า
วิ่งทุกอย่างวิ่งทุกอย่างหมดก็น่าจะอยู่ที่ 150,000เนี่ยค่ะ
เสียงไป
ตอนนี้คือหนี้สินเราก็ยังไม่หมด
เสียงห้าเสียงหก
หนี้สินปตแต่
โต
ยังเลยค่ะ
ยังเยอะเลยเนาะเพราะเพิ่งไปเมื่อ
ยังเลย ยังเยอะเลย
เพิ่งไปเดือนมีนา
เดือน มีนา
ก็ไม่กี่เดือน
เจ๊ไปดูก็ นี่เสียงนี่ไม่ได้ใจเลย
แล้ว แล้วตอนแรกที่คุยกับลูกที่ว่ารู้เขารู้ว่าเราลูกเราอยู่ในภาวะสงครามนะเรารู้สึกยังไงฮะตอนนั้น
เขาคือเนี่ยฮูเนี่ยปฮูจะไม่หาแต่โพสตัวฮะ
หู หูเจโถหูโดเป้เจยังเจเต่าจีเต่าเนาะขอเต่าเนาะ
แต่ก็สามเลยจัง ก็ถกคืออ้นได้รอนะ
ถงได้รอมาถงได้รอเจยังหูเดีย สงขาตัวเจยังเอาไหนไม่ได้ เนาะขอเต่าของเก่าซื้ออะไรสิปุ๊กแค่ขอเต่าสิปุ๊กเต่า เจจงปัวว่าเนี่ยเนาะไทยที่มาจาก
ก็
ตุ๊ดที่มาจากตัวตัวตาเจไทยหายอิสราเอลมามุป้าไรเจมาหูตัวแล้วเต่ารอเจมาป้าเลยเต่ารอซื้อเนอะ
แกก็ว่าตอนแรกที่ได้ยินเสียงปืนเสียงนั่นนะลูกชายก็โทรมาลูกชายก็โทรมาบอกว่าเขาน่าจะเกิดสงครามแล้วก็
อืม
ก็กลัว กลัวก็ออกไปไม่ได้แต่ว่าคือส่วนที่เขารอดก็คือมีคนมาช่วยมีตำรวจอิสราเอลเขามาช่วยแต่ว่าอีกห้องหนึ่งที่เขาอยู่ในนั้นอ่ะคือเขาตายหมดแต่ว่าคือคนที่เขารอดก็ไม่กี่คน
ห้าคน
<laughs> ห้าคนที่เขารอดแต่แม่ก็บนหมูตัวหนึ่งที่ คนม้งเขาจะมีพิธีมีข้างในนี่เขาจะมีตัวมีข้างใน ก็จะบนแล้วก็บนพ่อเขาก็เลย ก็ลูกชายก็เลยรอด